เนื้อสัตว์ติดมันอ้วนจริงไหม ปัจจุบันนะครับวารสารทางการแพทย์หลาย ๆ ประเทศนะครับ บอกแล้วว่าไขมันจากสัตว์ไม่ได้ทำให้เราอ้วนนะครับ แล้วถ้ามันไม่ได้เกิดจากไขมันจากสัตว์ แล้วไขมันในร่างกายเรามาจากไหน จริง ๆ แล้วไขมันในร่างกายนะครับเกิดจากการที่เรากินคาร์โบไฮเดรตแล้วคาร์โบไฮเดรตถูกเปลี่ยนเป็นน้ำตาล อินซูลินก็จะมาเก็บกวาดน้ำตาลไปสะสมเป็นไขมันตามร่างกายนะครับ มาดูไขมันจากสัตว์บ้างนะครับ ไขมันจากสัตว์เกือบทั้งหมดนะครับเป็นไขมันอิ่มตัว ยกเว้นไขมันจากปลาทะเลนะครับ เช่นแซลมอน เป็นไขมันไม่อิ่มตัวเชิงซ้อนนะครับ และไขมันทั้งสองชนิดนะครับกระตุ้นอินซูลินเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ ที่สำคัญหลังจากกินเข้าไปเนี่ยร่างกายย่อยเราไปใช้เป็นพลังงานของเซลล์แล้วก็ไปใช้ในกระบวนการอื่นๆนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนเป็นไขมันสะสมเหมือนเวลาเรากินคาร์โบไฮเดรตเข้าไปนะครับ แต่ก็ไม่ได้แปลว่าเรากินจำนวนเท่าไหร่ก็ได้นะครับ ผมอ้างอิงจากการกินคีโต ซึ่งเป็นกลุ่มที่ลดน้ำหนักด้วยการกินไขมันเฉลี่ย เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ต่อวันนะครับ ก็ยังมีการจำกัดการกินปริมาณไขมันในแต่ละกลุ่มตามนี้นะครับ ไขมันอิ่มตัวนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์เช่นไขมันจากสัตว์ ชีส ไขมันไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยวนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เช่นน้ำมันมะกอก และไขมันไม่อิ่มตัวเชิงซ้อนอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เช่นแซลมอน แต่ไขมันที่อันตรายอย่างแท้จริงนะครับ คือไขมันทรานส์ที่เกิดจากกระบวนการอุตสาหกรรมในการเติมไฮโดรเจนลงไปในไขมันของพืชนะครับ อาหารที่มีไขมันทรานส์นะครับ ก็เช่นเนยเทียม เบเกอรี่ คุกกี้นะครับ หลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าแล้วทำไมเรากินไขมันจากสัตว์ แล้วเรายังอ้วนอยู่ ให้ลองดูในจานอาหารนะครับ ว่าเรากินอะไรคู่ไปด้วย เช่น เรากินข้าวเหนียว เรากินข้าว หรือเนื้อสัตว์นะครับ เราหมักแล้วมีการเติมน้ำตาลลงไปด้วยหรือเปล่า ซึ่งทั้งหมดนะครับ นั่นคือสาเหตุที่ทำให้เราเนี่ยน้ำหนักขึ้น ไม่ใช่เป็นเพราะเนื้อสัตว์ที่ติดมันนะครับ สรุปไขมันจากสัตว์นะครับ ไม่ได้ทำให้เราอ้วนขึ้นนะครับ และไขมันที่เราต้องระวังจริงคือไขมันทรานส์นะครับ ที่อยู่ในกลุ่มของเบเกอรี่คุกกี้อะไรแบบนี้นะครับ และในระหว่างที่เราลดน้ำหนักนะครับ ก็ควรลดปริมาณคาร์โบไฮเดรตลง หรือว่า